สวัสดีค่ะพบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะ วันนี้ไทยรัฐอยู่ที่โยวิกนะคะ มารายงานสภาพอากาศนะคะไทยรัฐมารายงานวันหยุดด้วยนะคะ วันนี้อากาศตอนเช้าก็จะประมาณกี่องศานะคะ <laughs> ผู้เบาสวัสดีครับ Say hello สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> หน่วยสอดแนมนะคะ เพราะว่าไทยรัฐหายไปไหนเนี่ยก็จะติดตามหานะคะฮะ ยังแบบจะรีบเล่นเล่นเล่นเดี๋ยวจะให้ดูหน่วยสอดแนมนะคะไทยรัฐมารายงานสภาพอากาศวันนี้ก็ประมาณกี่องศา อุ้ยอุ้ยมียวันละกาแล้ว
Er 4 varmegrader.
สวัสดีค่ะ 4 แล้วนะคะ 4 องศานะคะ
4 varmegrader.
ร้อนนะคะ ไม่หนาว
Skjønte ikke hvem du snakka med.
<laughs> มารายงานสภาพอากาศก็วันนี้ก็จะประมาณอากาศก็มีหมอกนิดนึง แต่เมื่อวานนี้ตอนเช้าไทยรัฐไปทำงานหมอกเยอะมากเลยนะคะ แล้วสังเกตไหมคะว่าตรงที่ตรงนั้นนะคะเขาจะมาติดว่าใครขับรถเร็วแล้วนะ ถ้าขับรถเร็วมันจะเป็นสีแดง มันจะขึ้นแบบว่าอะไรวะ อะไรแล้วนะเห็นไม่เห็นป้ายเลยโอ้ยมาสวยคะเออหนูนั่นมีหิมะแฟนบอก มันยังไม่ละเนี่ยค่ะเขาเพิ่งมาติดใหม่ ๆ เลยนะคะเฮ้ยยังไม่มีรถขี่มาอ่ะครับเพราะมันยังเช้าอยู่ค่ะนี่ค่ะ ป้ายตรงนั้นนะคะใครขี่เร็วขี่ช้าโอ้ยไม่มีรถมันเช้าอยู่นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งให้รถมา ดูผู้บ่าวไหมคะ เราก็อยู่บ้านแบบนี้ค่ะ เปิดหน้าต่างละก็เป็นบ้านหลังเล็กๆที่อยู่นะคะ ให้ดู เออ ไม่มีรถขี่มา จะให้เห็นอันนั้นนะคะจะเห็นป้ายที่ว่า ความเร็วเท่าไหร่ไทยรัฐขี่ตอนเช้าๆไทยรัฐเห็นมันขี่ได้40นะคะ แต่ว่าไทยรัฐขี่ประมาณเมื่อเช้าตอนเช้าออกเลี้ยวออกไปตรงนี้ก็ประมาณถ้าขี่ประมาณ33ถ้าใครขี่เร็วมีคนขี่เร็วประจำเนี่ยมาแล้วรถมาแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูว่าใครขี่เร็ว เนี่ย มันจะขึ้นตัวแดงๆถ้าใครขี่เร็วไปตรงนั้นเพิ่งมาติดใหม่ๆหมาดๆเลยนะคะ ไปทางนู้นแล้ว ไปแล้วเห็นไหมคะ ดูค่ะ ดูหมายเลขอะไร หวยจะออก 22 อันนี้ก็ขี่ไม่เร็วเพราะว่ามันทางเลี้ยวออกเนาะ 32 35 เมื่อเช้านี้ไทยรัฐขี่ 33 มันน่ะเห็นไหมคะ โอเคนะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่มารายงานสภาพอากาศวันนี้ก็มีฝนนิดหน่อยแล้วก็มีหมอกนะคะ ที่เมืองที่เราอยู่ยอวิกนะคะ นอร์เวย์ค่ะ บ๊ายบายค่ะ